สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะวันนี้ก็มาพบกับคุณครูอ้อคุณครูเตยนะคะ ในวันนี้นะคะในเรื่องที่สี่นะคะ เรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่เกี่ยวข้อง
กับการประกอบอาชีพค่ะ
กับ อาชีพนะคะก็คืออุปกรณ์ต่างๆนะคะ ก็จะมี ตั้งแต่ภาพนะคะมีภาพ
อ่าตัวนี้ภาพตัวอย่างในหนังสือเด็กๆนะคะ ในนี้นะคะ
อ่านเป็นนะคะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สี่สิ่งที่เกี่ยวข้องกับการประกอบอาชีพนะคะเขายกตัวอย่างในหนังสือจะมีสี่อาชีพนะคะ อุปกรณ์แรกเลยที่เด็กเห็นก็คือไมโครโฟนอ่าไมโครโฟน เป็นอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับอาชีพ
นักร้องนะคะ
นักร้องอ่าค่ะ ต่อมาค่ะภาพที่สองค่ะ เป็นภาพเครื่องบิน
เครื่องบิน
นะเครื่องบินนี้เป็นสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับอาชีพกัปตันขับเครื่องบิน
ใช่ค่ะ
ต่อมาค่ะ เป็นภาพกระเป๋าสีดำสี่เหลี่ยมตัวนี้นะคะ เป็นอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับอาชีพนักธุรกิจ
นักธุรกิจนะคะแต่ตัวนี้
ต่อมาค่ะ ตัวนี้จะเป็นภาพแบบบ้าน ภาพแบบบ้านตัวนี้ จะเป็นสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับอาชีพสถาปนิกอ่าเขาจะเป็นคนออกแบบบ้านแล้วก็จะสร้างบ้านให้เรานะต่อมาค่ะ
ตอนนี้ นะคะ ใบงานต่องานต่อมาค่ะเห็นไหมคะตัวนี้ก็จะเป็นภาพอุปกรณ์มีก็เกี่ยวกับคุณหมอทั้งหมดตรงเล่ยนะคะ
ใช ค่ะ
ข้างบนนะคะข้างล่างก็จะเป็นกับ
ตำรวจ
ตำรวจนะคะ คุณหมอก็จะมียา มีหูที่เอาไว้ฟัง
ฟังเสียงหัวใจ
เสียงหัวใจ แล้วก็มีเข็มฉีดยา แล้วก็มีรถสำหรับผู้ป่วยนะคะของตำรวจก็จะมีอะไรคะ
ใช่ กุญแจมือมีปืน
กุญแจมือปืนมีเสื้อ
มีเสื้อเกราะกันกระสุน
กันอ่าหนังสือนะคะ
อ่า
ต่อไปค่ะ ตัวนี้เป็นภาพกิจกรรมใบงานของวันนี้นะคะ
ต่อมา ใบงานนะคะเป็นกิจกรรมในหนังสือหน้า ยี่สิบห้า นะคะ เรื่องที่สี่ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับการประกอบอาชีพนะคะคำชี้แจงเขาให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพที่สัมพันธ์กัน และนำคำที่กำหนดให้นะคะ เขียนลงในช่องว่างให้ถูกต้อง สิ่งแรกที่เด็กจะทำก็คือโยงเส้นก่อน โยงเส้นจับคู่ภาพก่อนนะคะ ยกตัวอย่างอันแรกเลย
อ่านักเรียน
อ่าภาพเครื่องบินอ่าภาพเครื่องบินก่อนคุณครูออภาพเครื่องบินค่ะ เครื่องบินเป็น สิ่งที่เกี่ยวข้องกับอาชีพอะไร สิ่งที่เกี่ยวข้องกับอาชีพนี้ก็คือ
อาชีพ
กัป
นะ
ตันขับเครื่องบินใช่ค่ะเด็กๆก็โยงเส้นเขียนลงมาอ่าก็คือดูมาทีละภาพทีละภาพแล้วหนูก็ดูว่าการแต่งกายด้วยแล้วก็อุปกรณ์ของเขาน่ะจะจะสอดคล้องกับอาชีพไหน
กัปตันนะคะกัปตันเครื่องบิน ลงมานะคะ อ่า เด็กๆก็ดูเหมือนข้อหนึ่งเด็กๆก็ต้องมาดูที่เครื่องบิน ข้อสองเด็กๆก็ต้องมาดูที่ไมโครโฟน
อ่าข้อสาม
ข้อสามเด็กๆก็ต้องดูที่
แบบเขียนบ้าน
แบบบาร์แบบเขียนบ้านที่สี่ก็สัง่เกตจากกระเป๋านะคะว่าเขาควรจะคู่กับใครนะคะบุคคลในภาพเป็นยังไงนะคะ
ข้อสี ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อ่าทีนี้พอหลังจากโยงเส้นเสร็จแล้วนะคะเด็กๆก็จะต้องนำคำข้างบนเนี้ยมาเขียนลงใน ด้านหลัง
ด้านหลังตรงนี้นะคะ
ของภาพแต่ละภาพอ่าคุณครูอ้อม
นะคะ
มี ตัวอย่างให้ดู
อ่านี่ตัวนี้เอาคำแรกก่อนเลย ตัวนี้เป็น
กัปตันเครื่องบิน
กัปตันเครื่องบิน สองนะคะ นักร้อง
นักร้อง สาม นักธุรกิจ
นักธุรกิจ สี่สถาปนิกนะคะเด็กก็จะต้อง
สี่ สถาปนิกอ่าเด็กต้องนำคำตัวเนี้ย
คำตัวเนี้ยมาเติมใส่ตรงนี้นะคะ
มาเติมใส่ด้านหลัง
มาเติมใส่อ้อมีเฉลยให้ดูด้วยด้านหลังนะคะ
ค่ะ
เด็กก็จะได้ดูจากคุณครูว่า เด็กเขียนถูกหรือเปล่า
ค่ะ
อ่า
อ่า
เห็นไหมคะ
นี่นะคะ
คนนี้เขาบอกว่านักธุรกิจ
อ่าสองกัปตันเครื่องบินสาม
สองกัปตันเครื่องบินสามนักร้อง
นักร้อง
สี่สถาปนิกนะคะ
สี่ สถาปนิกอ่าเด็กๆก็เขียนตามแบบนี้ตามลงไปได้นะคะ
เห็นไหมคะเด็กก็เปิดดูของคุณครูได้นะคะอ่าใบงานต่อไปค่ะกิจกรรมสร้างสรรค์
อ่ากิจกรรมสร้างสรรค์ที่เขาให้เด็กๆระบายสีภาพเครื่องมือในการประกอบอาชีพ
นะคะ
อ่า มีสองอาชีพนะคะในภาพนี้
หนึ่งเลย
อาชีพแรกเลย นี่ใหญ่ๆอย่างนี้ ชัดๆอย่างนี้คือ เข็มฉีดยา
ฉีดยา
เข็มฉีดยาตัวนี้ เกี่ยวข้องกับอาชีพคุณหมอ
คุณหมอ
อ่า ต่อมาด้านล่างค่ะ เห็นแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
กุญแจมือค่ะ
อ๋อ เขาเรียกว่ากุญแจมือ กุญแจมือตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับอาชีพ ตำรวจอ่า
ตำรวจนะคะ
เอาไว้จับโจรจับผู้ร้า
ผู้ร้ายนะคะ
ย เด็กๆระบายสีมาให้สวยงามนะคะ
นะคะคุณครูอ้อคุณครูเตยนะคะก็สอนเด็กๆจบในเรื่องนี้ไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันพรุ่งนี้นะคะในเรื่องของเรื่องที่ห้านะคะ
อ่าเรื่องที่สี่
อาอาชีพในฝันนะคะให้เด็กๆกลับไปคิดก่อนนะว่าเด็กๆอยาก
ใช่
เป็นอ่าอยากอยากอยากเป็นอะไร
โตขึ้นมาอยากเป็นอาชีพประกอบอาชีพอะไร
อาชีพอะไร